เหตุการณ์สุดช็อกที่เกิดขึ้นในฟิตเนสกลางเมืองได้กลายเป็นกระแสข่าวร้อนทั่วประเทศ เมื่ออดีตสามีรายหนึ่งไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ บุกเข้าไปในสถานที่ออกกำลังกายที่ภรรยาเก่ากำลังอยู่กับชายคนใหม่ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เพียงแต่สร้างความตกใจแก่ผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ยังเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ ว่าด้วยเรื่อง ความรุนแรงในครอบครัว และความเป็นเจ้าของในความสัมพันธ์ที่ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทย เช้าวันนั้นบรรยากาศในฟิตเนสเป็นไปอย่างปกติ ผู้คนกำลังออกกำลังกายตามกิจวัตรประจำวัน เสียงเครื่องวิ่งเสียงเหล็กกระทบกันและเสียงเพลงจังหวะเร็วสร้างความคึกคักทั่วไป แต่ไม่กี่นาทีต่อมาทุกอย่างกลับกลายเป็นความโกลาหล เมื่อชายคนหนึ่งในชุดลำลองสีดำเดินตรงเข้ามาพร้อมสีหน้าเครียดจัด เขาคืออดีตสามีของหญิงสาวที่เป็นหนึ่งในสมาชิกประจำของฟิตเนสแห่งนี้ และในวันนั้นเธอก็มาออกกำลังกายพร้อมกับชายหนุ่มคนใหม่ที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นาน พยานในที่เกิดเหตุเล่าว่าชายคนดังกล่าวเดินเข้ามาโดยไม่พูดไม่จา จากนั้นตรงเข้าหาฝ่ายหญิงและชายคนใหม่ด้วยท่าทีกราดเกรี้ยว ก่อนจะเกิดการโต้เถียงอย่างรุนแรง เสียงตะโกนดังลั่นทั่วฟิตเนสหลายคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์จะบานปลาย แต่เพียงชั่วอึดใจความโกรธก็ปะทุขึ้นจนกลายเป็นการทำร้ายร่างกาย อดีตสามีพุ่งเข้าชกชายคนใหม่อย่างจังจนล้มลง ก่อนจะหันไปผลักภรรยาเก่าจนล้มกระแทกพื้น เสียงร้องตกใจดังระงมไปทั่วมีผู้หญิงหลายคนวิ่งเข้ามาช่วยแต่ไม่กล้าเข้าใกล้มากนัก เพราะผู้ก่อเหตุมีท่าทีคลุ้มคลั่ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของฟิตเนสรีบวิ่งเข้ามาแยก แต่ต้องใช้เวลาหลายนาทีจึงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในกล้องวงจรปิด รวมทั้งมีคลิปจากผู้เห็นเหตุการณ์เผยแพร่ในโลกโซเชียลในเวลาไม่นาน เมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่โลกออนไลน์ต่างพากันแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง หลายคนประณามพฤติกรรมของอดีตสามีว่าเป็นการใช้ความรุนแรงที่ป่าเถื่อนและไร้เหตุผล ขณะที่บางส่วนสะท้อนถึงปัญหาการจัดการอารมณ์และความรู้สึกเป็นเจ้าของในความสัมพันธ์เก่าที่ไม่จบสิ้น ผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยาหลายรายออกมาให้ความเห็นว่า เหตุการณ์ลักษณะนี้มักเกิดจากการไม่ยอมรับความจริง และการผูกพันแบบยึดติด ซึ่งถ้าไม่ได้รับการเยียวยาอย่างถูกต้อง ก็อาจนำไปสู่การกระทำที่รุนแรงได้ ตำรวจได้รับแจ้งเหตุและรีบเข้าควบคุมสถานการณ์ในทันที โดยได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ เบื้องต้นพบว่าผู้บาดเจ็บ2รายคือฝ่ายหญิงและชายคนใหม่ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าและลำตัว ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ขณะที่อดีตสามีถูกควบคุมตัวในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนา จากการสอบสวนเพิ่มเติมทราบว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้เพิ่งหย่าขาดจากกันได้เพียง 3 เดือนหลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า 7 ปีและมีลูกด้วยกัน1คนความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนเมื่อฝ่ายชายมีพฤติกรรมหึงหวงและพยายามควบคุมชีวิตของภรรยาแม้จะเลิกรากันไปแล้วเขายังพยายามติดต่อและตามไปในหลายสถานที่จนสุดท้ายเกิดเหตุบานปลายดังกล่าว ในโลกโซเชียลมีผู้ใช้หลายรายแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่คล้ายกัน หลายคนกล่าวว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและการคุกคามหลังการเลิกรายังคงเป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังในสังคมไทย ถึงแม้จะมีกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว แต่การบังคับใช้ยังไม่ทั่วถึงและไม่เข้มงวดมากพอ นักสังคมวิทยามองว่าการสร้างวัฒนธรรมแห่งการยอมรับการเลิกราคือสิ่งสำคัญคนไทยจำนวนมากยังมองว่าความสัมพันธ์ที่จบลงเป็นเรื่องน่าอายหรือเป็นความล้มเหลวของชีวิตทำให้บางคนเลือกที่จะไม่ยอมรับความจริงหรือพยายามยื้อไว้ด้วยความรุนแรงความคิดนี้เองที่ทำให้ปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกด้านหนึ่งฟิตเนสที่เกิดเหตุได้ออกแถลงการขอโทษลูกค้าทุกคนพร้อมยืนยันว่าได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดขึ้นเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกขณะที่มีเสียงเรียกร้องให้สังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันรณรงค์เรื่องการจัดการอารมณ์และความรุนแรงทางเพศอย่างจริงจัง ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์หญิงสาวผู้เสียหายเธอกล่าวทั้งน้ำตาว่าไม่เคยคิดว่าอดีตสามีจะกล้าทำถึงขนาดนี้เธอเล่าว่าที่ผ่านมาอดีตสามีมีพฤติกรรมหึงหวงรุนแรงและมักใช้ถ้อยคำข่มขู่หลังเลิกรา จนต้องเปลี่ยนที่อยู่และเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลายครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมดฉันแค่ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่เขาไม่ยอมให้ฉันมีความสุขเธอกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ ฝ่ายชายคนใหม่ที่ถูกทำร้ายก็ให้สัมภาษณ์เช่นกันโดยกล่าวว่าผมไม่ได้มีปัญหากับเขามาก่อนเลยผมรู้ว่าเขาเป็นอดีตสามีของเธอแต่ไม่คิดว่าเขาจะใช้กำลังผมแค่พาเธอมาฟิตเนสเพื่อออกกำลังกายเท่านั้น ขณะเดียวกันหน่วยงานด้านสิทธิสตรีได้ออกแถลงการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีอย่างจริงจังพร้อมทั้งเสนอให้มีการอบรมผู้กระทำความรุนแรงทางครอบครัวในเชิงจิตบำบัดเพื่อป้องกันการกระทำซ้ำในอนาคต กรณีนี้ยังทำให้สังคมไทยเริ่มหันมาพูดถึงประเด็นสุขภาพจิตของผู้ชายมากขึ้นผู้เชี่ยวชาญระบุว่าผู้ชายจำนวนไม่น้อยถูกเลี้ยงดูในวัฒนธรรมที่สอนให้อดทนไม่อ่อนแอทำให้เมื่อเผชิญความสูญเสียทางอารมณ์พวกเขาไม่รู้วิธีจัดการอย่างเหมาะสมจึงแสดงออกด้วยความรุนแรงหรือพฤติกรรมก้าวร้าวแทน เหตุการณ์นี้กลายเป็นกรณีศึกษาในหลายวงการ ทั้งสังคมจิตวิทยาและกฎหมายว่าการเลิกราไม่ควรกลายเป็นเหตุแห่งความตายหรือความรุนแรง ความรักควรมีขอบเขตและความเคารพซึ่งกันและกัน ความโกรธที่ไม่ถูกควบคุมสามารถทำลายชีวิตของคนอื่นและตัวเองได้ในพริบตาเดียว สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ อดีตสามีบุกฟิตเนสตื้บเมียเก่า เป็นมากกว่าข่าวอาชญากรรมธรรมดา แต่มันคือภาพสะท้อนของสังคมที่ยังต้องเรียนรู้เรื่อง การจบความสัมพันธ์อย่างมีวุฒิภาวะ และการยอมรับความจริง หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับบุคคลและสังคม เหตุการณ์เช่นนี้อาจเกิดขึ้นซ้ำอีกไม่รู้จบ ทุกชีวิตที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ต่างได้รับบาดแผล ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อไม่ให้ความรุนแรงกลายเป็นคำตอบของความเจ็บปวดอีกต่อไป เพราะในท้ายที่สุดไม่มีใครชนะในสงครามของอารมณ์มีเพียงความสูญเสียที่เหลือไว้ให้จดจำเท่านั้น